นั้นกลายเป็นสี
หลงรักสิไอ้เหี้ย ช่วยเหี้ย
เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา
เอ้า
ให้ใจเรา
กูโดนอะไรวะ
ใจ กัน ถ้าไม่เร็วไป
แฟนโปรเทคชั่น
นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร แต่วันสุดท้าย เราจะเดินไปพร้อมกัน เมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆปล่อยความเหงา
พลังลูกบอลไอ้เหี้ยหลบไอ้สัตว์เอ้ย
ตุ้ม ไอ้เหี้ยไม่โดน
ใจ กัน
พลังลูกบอลอีกรอบ เวิร์ด
ถ้าไม่เร็วไป นักอีกสักพัก
ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ
อยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้
เออเออ อ้าวสะดุ้ง
อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร แต่วันสุดท้าย เราจะเดิน
เออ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 ตามใครตามกูตามมึงตามมึงตาม
หืม นี่ไงเอนสอร์ทเขาแพรรี่อยู่ไอเวน นั่นไอ้เหี้ย
อ้าว
เออ ตามกู
โอ้ my goodness เอื้อ
ดูหลัง
จับผีร้าย
มากูดึงมาเอง
เบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันรู้ว่าเธอคือคนตาย อยู่ที่หลัง
ยิงก่อน
อาจจะเดาไม่ได้
อย่าอย่าอย่าใกล้ผีเดี๋ยวกูดึงมาก่อน
ไม่คง เซอร์ไพรส์
เอาเหี้ยโดนผีที่ไหน
จะชวน
แกนของ
ทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆบอก ต่อดาราสีสันสดใสจังเลยเรื่องราวต่างๆและทำให้ ทะเลงามตามีเธอดูสวยสักเกินกว่า
ตกอ่ะ
สิง
อ่า เกโด ช่ำชอง มีความช่ำชอง
เริ่มจะโยนแม่นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
มาบ่อยแล้วเริ่มมาบ่อย
ผีหน้าระวัง
อ้อ ตามใครกันแน่ตามกูตาม เอ ตามกูเอ้า
ไม่ว่ะมึงมึงวิ่งเข้าไปหาบอสมึงวิ่งเข้าไปหาบอสมันจะตีรอบนอกก่อน
มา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 ตีมัน
เข้าเฟส
อ๋อโอ้โหวงแดง
แดง แดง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 
อื้อหือ
อยากแกล้งตายจังเลย ไม่อยากหลบแล้ว
ผีมา
เนี่ยมันมาด้านหลังไอ้เหี้ยกูจะกันด้านหลัง เกลียดทิพย์ เออเออเออ
ผีมาผีมาเว้ย
เขาจะไปโดด เขาจะเฮ้ย
โอ้
อืม
ฮะ
ไอสัตว์มันจะบินไปหาไอ้แบงค์แล้วกูอยู่เส้นทางตอนเกิดไอ้เหี้ย คือของกูออกมาด้านขวาแล้วเว้ยแล้วอยู่ดีๆก็มีตัวด้านหลังโผล่มาอีกตัวไอ้สัตว์เฮ้ย ตีไปตีไปสามเกตไอ้เกียรเกิดละ
โลก
เพราะกูจำได้ว่ากูแพรี่ไปแล้วอะแล้วอยู่ดีๆก็มาแทงด้านหลังกูไอ้สัตว์
ก็เห็นอยู่
หยุดเลยเหี้ย
มันโผล่มาด้านหลัง
หมั่นไส้บินอยู่ได้
อ่ะ
ให้มาเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์
ไหวแหละสองคนอ่ะ
หลุดต่อ
นอนรอแล้วไอ้เฮีย
เธอมีแฟนไม่ได้
เซ็ง ไอ้สัส
แทนที่
นั่งแดกข้าวไป
ไม่นั่งแดกขนมปังอยู่
ไอ้คนมาทีหลัง
จะลอยทำไมล่ะเฮ้ย
ต่อไป
กระตุกลงมาดิ
อดใจไม่ไหว เมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจบตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ
อ๋อเหนื่อย
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกวันแต่ยังพบเป็นชาวบ้าน
ไอ้เหี้ยจะตีให้สุดท้าย
เกือบแตก
ทั้งที่รู้
มึงมึงเห็นมึงเห็นปีกข้างมันนั่นไหมหมุนติ้วๆเลยไอ้สัตว์
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
โคตรสวยอะ
เออสวยดี มีแสงไหมล่ะ
รักคนมีเจ้าของ
อือหื
มันต้องมีอยู่แล้วสินะ
สี่แสนห้าแสน
อสี่แสง
อีมอลล่อมาอีกแล้วว่ะ
เอามาแล้วว่ะแท่ง
สี่แสน
แค่เท่านี้
อืม
โอ้โห
แค่พบเธอ
เอ้ยสกอร์
ก็ถึงบอกว่าอีมอลล่อมาอีกแล้ว
แล้วนอนฝันดี
อืม
คุ้มละค่ายาวันนี้
แล้วกูตอบหน้าอะไรตามเคยไอ้สัตว์เลย
จะเก็บ